ดอกนี้สวย ดอกนี้สวยมาก สวย อย่างงาม นี่ อุ้ย เลิศชู เลิศ สองดอกนี้ได้แน่นอน นี่ โอ้โห ขา โอ้โห นี่ โอ้โห หนัก ดอกนี้สวย ดอกนี้สวยมาก เพื่อนเขาอยู่นั่น สองดอก นี่ค่ะ สวย มาดูดอกใกล้ๆ กันดอกนี้ นี่ โอ้โห ขา โอ้โห อยู่ใต้ต้นนั้นอีก นั่น ไซส์เดียวกันนี่แหละ เอาวางไว้นี่ก่อน โอ้ ดอกนี้ก็สวยอยู่นะ นี่ โอ้ หนัก นี่ สวยอยู่ มาดูดอกนี้ค่ะ แข็ง แข็งสวยค่ะ แข็งสวย อู้ นู่นนู่น อีกดอกหนึ่ง นู่น เห็นไหมเพื่อนอยู่ใต้นู้น สวย สวยมาก ดอกนี้เป็นไง ได้เปล่า ได้อยู่ค่ะ ตัดขากัน จักว่านี้มันอีหยัง มันมีนกที่เขาอนุรักษ์อะทุกคน ตัวใหญ่ใหญ่ เขากำลังกกลูกเขาอยู่ ดูสองดอกนี้ค่ะ แต่ไม่เก็บดีกว่า มาดูดอกนี้ นี่จ้ะ นี่ ดอกนี้ได้ เดี๋ยว เอา เดี๋ยว กล้องรุ่นขาหนีบ ขาตั้งกล้องใหม่ไม่โอเคเลยเพื่อนๆ โอ้ มันเหลือง ใต้เหลืองแล้ว ได้ถอนเขาแล้วก็ต้องเอาแหละเพื่อนๆ ไป ขาไปเลย โอ้ แข็งดีเนาะ ขนาดโดนน้ำฝนขายังแข็งขนาดนี้ อื้อหือ ดอกเอาไปตากแห้งหอมใช่ละ ไปอบแห้งอะนะ ใครมีเครื่องอบแห้งอะซื้อเลย 450 โครน แล้วแต่ไซส์ แล้วแต่ขนาด ใครเอาขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ประมาณ 700 โครน แต่มันคุ้ม ใช้คุ้ม แนะนำให้ซื้อจ้ะ นี่ติดเหลืองเนี่ย นี่ได้แล้ว นี่จ้ะ ไปค่ะเพื่อน ทุกคนเห็ดผึ้งเกาลัดมันสวยขยี้ใจจริงๆดู สวยมากเลยดอกมีแต่แบบขาแบบทุกคนเอ้ย ขาเป็นขาดอกเป็นดอก ก้มลงเก็บดอกนี้เมื่อกี้ โอ้ทุกคนเขานิ่ม แต่อันเนี้ยแข็ง ขาแข็งปักเลยค่ะ ความแน่น นี่อีกดอกหนึ่ง ดูขาสิ โอ้ยแข็งเหมือนกัน ไว้นี่แหละทุกคนไม่เอาไม่เก็บค่ะ เห็ดมันเยอะอยู่ เห็ดมันเยอะอยู่ โอ้เห็ดสารพัดอย่างสารพัดชนิด โอ้ไม่ได้แล้วทุกคน โอ้เสียดายจัง นอน นี่ สองดอกนี้ได้แน่นอน นี่ อุ้ยมีข้างในด้วย เดี๋ยวเอาดอกเอาวางไว้นี่ก่อนนะ ได้อยู่ นี่ ไม่ใช่ดอกเดียวนะ โอ้ โอ้ สี่ดอกค่ะ นี่จ้ะ นกตกกระจาย ไก่ป่าหรือนกก็ไม่รู้ เขาตกกระจายเราเราก็ตกกระจายเขา เห็ดผึ้งเกาลัดสมงามแท้ อีพ่ออีแม่ ป้าดเห็ดผึ้งเกาลัดอย่างงาม โอ้ยมาสวยแท้สู นู่นอีกอุ้ย เห็ดผึ้งเกาลัดไหม เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูทำไมพี่ย่าถึงอุ้ย นี่จ้ะ ดูความงามของเห็ดผึ้งเกาลัด แล้วนู่น นู่นเห็นไหม ตุปุอยู่นู่นเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเห็ดผึ้งหวานเดี๋ยวไปเอาเห็ดผึ้งหวานดอกนั้น จะพามาดูเห็ด จะพามาดูดอกนี้ นี่ เขาน่ารักแล้วก็ดอกนี้ แต่ มาแล้วก็มาดอกนี้ แต่ เราจะไปเอาดอกนี้จ้า นู่น นี่คือสิ่งที่เราจะเอา <laughs> อย่างงาม อย่างงาม นี่ อุ้ย เลิศชู เลิศชู อุ้ย อ๋อ เห็ดผึ้งเกาลัดนั่นเอง ผึ้งเกาลัด โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ โอ้ย แต่มันต้องมุดน่ะ คุณคะ คุณจะใหญ่ไปไหนคะ อุ้ย แข็ง โอ้โห ความแน่น เห็นรังนกนั่นไหมคะ อยู่ใต้ดอกเห็ดค่ะ จะมีลูกนกร้องเหมือนกับว่าเขาหิวอะทุกคน นั่นคือเห็ดเบิร์ช เห็ดยาค่ะ เขารอแม่เขาเนาะ ค่ะ อันนี้พี่ย่าซูมนะ เนี่ยค่ะ ต้นไม้ที่ตายแล้วเนาะ แล้วก็ทำรังทำรูอยู่ในนั้นเนี่ยค่ะ ต้นเขา ต้นเบิร์ชค่ะ มักจะออกเห็ดยาเสมอ เยอะมากค่ะในป่านี้หอยแบบนี้ค่ะ หอยชนิดนี้คือกินได้นะคะ ทุกคนน่ะ เห็นไหม น้องหอยทากเยอะมาก ตัวเล็กๆก็มีค่ะ น้องหอยทากค่ะ นั่น สองดอก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยววางอันนี้ก่อนนะเพื่อนๆ วางอันนี้ก่อน นี่ ได้ไหมนี่ สองดอก ดูขา ความใหญ่ โอ้ หนัก ดอกลูก ป๊าด อีพ่ออีแม่ พูนน่ะ พูนน่ะ โอ้โห ป๊าด ทุกคน มาตัดขากัน เอา ขออภัยเด้อค่ะ มาตัดขา โอ้ย หัวหลุด หัวหลุด เอา มันแฉะ พื้นมันแฉะ ขาแข็งมาก ขาเห็ดแข็งโป๊กเลยทุกคน คิดดู ขนาดโดนฝนขายังแข็งขนาดนี้ แล้วคิดดูความกรอบเขาอะ จะกรอบจะหวานขนาดไหนทุกคน มันฟินมากเลยนะคะ เก็บไปอย่างเงี้ยแล้วทำกินเลยอะ โอ้ เหลือง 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 เสียดายเขา เราก็เกาเขาออกนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ให้เขาติดกันไว้นี่แหละ เนาะ ไป โอ้ นิ่ม อันนั้นก็น่าจะนิ่ม โอ้ เห็ดไหม ถ้าเห็ดนางงามขึ้นอย่างนั้นนะ ส่งลงสังหลางงั้นนะ เห็ดผึ้งหวานจะเริ่มหมด เห็ดของเรา ตะกร้าเราใหญ่นะ ใหญ่มากเลย แม่มด อันนี้คือเห็ด โอ้ย อย่างสวย เห็ดผึ้งเกาลัด <laughs> ทุกคน นู่นเห็นไหม ย่ามองเห็นดอกนู้น กับดอกนี้ ผึ้งหวานของเรา ผึ้งเกาลัดอยากไปด้วย โอ้โห มีแต่ดอกสวยๆ ขาใหญ่ๆ นี่ เอ้ย ผึ้งหวาน ผึ้งเกาลัด อย่างตัน เอาไปด้วย เอาไปด้วย โอ้โห ความตันทุกคน <laughs> โอ้ ติดเหลือง เพื่อนๆ ได้แล้ว นี่ ได้แล้ว อ๋อ ผึ้งเกาลัดอยากไปด้วยละสิ โอ้ โพโลพิเล่ขึ้นมาให้เราเห็น โอ้ ทุกคนเห็นใช่ไหม ได้แล้ว ได้แล้วจ้ะ สวย จะให้ดูเห็ดผึ้งดอกนี้ แข็งแข็ง พูดอะ ผึ้งเกาลัดค่ะ โอ้ ขาแข็ง ขาแข็ง ดอกนั้นเป็นยังไง โอ้ ได้อยู่ เราเฉพาะเห็ดผึ้งหวานวันนี้ เอา โอ้ย ทุกคน โอ้ย ทุกคน ไม่ได้หรอกค่ะ ได้ดอกเดียวนี่แหละ เพราะว่าโดนฝนอย่างหนักหน่วง เนาะ ก็เข้าใจเขาแหละ ดูดอกเขาสวยสวย พามาตัดขาคนสวยคนนี้ อื้อหือ นี่จ้ะ ตอนนี้ป้าญ่าใส่ถุงมือ เปลี่ยนแล้วเนอะ นี่ นี่ ไม่คือกันเด้อ ถุงมือเด้อ มันเปียก มันเปียกแล้วมันเฉอะแฉะ ไม่ชอบค่ะ ก็เลยเปลี่ยนออก นี่จ้ะ อ่อนงามจ้ะ ตุกปุกเลยค่ะ แล้วเขามีเพื่อนด้วยนะ นี่ค่ะ เพื่อนเขา ออกไซส์เดียวกัน ไซส์เท่าๆกัน นี่ค่ะ เจอแต่รอยฝรั่งตัดเห็ด เซ็งว่ะ หาตามรอยเขา สุดยอดอะ ไม่เคยเห็นนะคะ ไม่รู้จักนะคะ เห็ดชนิดนี้ เกิดมาบนขอนไม้เป็นจุ้มๆ เนาะ